นี่คือเสียงร้องของช้างครับ ซึ่งเราไม่ทราบจริงๆครับว่าเป็นเสียงร้องของช้างใหญ่ หรือว่าเป็นเสียงร้องของช้างเล็ก หลังจากนั้นภาพต่างๆเหล่านี้ก็มีให้เห็นมาครับ เป็นจุดวางอาหารของน้องลูกจันทร์แสนดีในแต่ละวันครับ ภาพวันนี้ไม่ใช่ลูกจันทร์พี่ตัวใหญ่มาเยือนอีกแล้ว เรานั่งดูคลิปที่ทยอยส่งมาเรื่อยๆ ภาพที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือ ภาพลูกจันทร์กินอาหารอยู่พร้อมกับพี่ตัวใหญ่ มันเกิดอะไรขึ้นที่แน่ชัดก็คือพี่ตัวใหญ่ไม่ทำร้ายน้อง แถมน้องก็ไม่กลัวพี่ตัวใหญ่ด้วย เราลองคิดไปไกลๆเลยนะครับ ในอนาคตถ้าลูกจันทร์หายจากเคอปี น้องสามารถกลับเข้าสู่โขงของน้องได้ไม่ยากเลยครับคลิปเสียงร้องตอนต้นเราไม่ทราบความหมายของเสียงครับ ว่ามันคืออารมณ์เกรี้ยวกราดข่มขู่หรือทักทาย แต่เหตุการณ์หลังจากนั้นมีแต่ภาพที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ครับ หลังจากกินอยู่ระยะหนึ่ง ภาพที่ส่งมาเหลือแต่ลูกจันทร์ครับ ซึ่งกำลังยืนกินอยู่ตัวเดียวอย่างมีความสุข มันคือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น และก็ส่งสัญญาณอะไรหลายๆอย่าง ถ้าน้องหายน้องอาจจะเดินกลับเข้าสู่ป่าไปพร้อมกับพี่ตัวโตก็ได้สิ่งหนึ่งซึ่งเราสบายใจและก็หายห่วงได้นั่นก็คือพี่เขาเนี่ยไม่ทำร้ายน้องครับอีกด้านหนึ่งของการออกมาของช้างตัวใหญ่ในพื้นที่แบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องครับ เราต้องรีบวางรั้วไฟฟ้าแล้วนะครับ เพราะการเข้ามาในพื้นที่แบบนี้อาจจะสร้างความเสียหายให้กับสวนของชาวบ้านได้ เราต้องรีบแก้ปัญหาก่อนที่จะเกิดขึ้นครับการทำงานแบบนี้มีภาวะกดดันค่อนข้างเยอะมาก มันไม่ได้ง่ายมากนะครับ ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเข้าใจ พื้นที่ดังกล่าวเป็นของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงในหลายๆส่วนนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือ ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ คืนนี้น้องลูกจันทร์แสนดีกินอาหารไปเยอะมากพอสมควร และก็อยู่ในจุดนี้นานมากเช่นกัน เขาเริ่มจะชินแล้วนะครับ ยืนกินแบบชิวๆกินจนหมด สุดท้ายก็เดินกลับเข้าสู่ป่าไป แบบนี้เขาเรียกว่ากินอิ่มนอนหลับ ลูกช้างป่าพลัดหลงที่แทบจะไม่มีโอกาส วันนี้โอกาสถูกเติมเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยจากมนุษย์ รอวันหนูหายจากโรคร้ายนะ ลูกจันทร์แสนดี